ใครที่มีปัญหาภูมิแพ้ ปวดหัวไมเกรนจากการอ่านหนังสือหนักมากๆนะคะ เราขอแนะนำตัวช่วยดีๆ ที่สามารถช่วยให้คุณหลุดพ้นจากปัญหานี้นั่นก็คือ สิ่งนี้นั่นเองเมโรซันนะคะ เป็นพิมเสนน้ำกลิ่นอโรมากลิ่นวัยรุ่นไม่อ่อมนะคะ packaging น่ารักถูกใจวัยรุ่นสะดวกต่อการพกพา น้องใหม่เมโรซันนั่นเอง
และนี่ก็คือพิมเสนน้ำอโรมาที่เราได้มาทั้งหมด 2 กลิ่นนะคะ เป็นแบรนด์น้องใหม่จากแบรนด์เมโรซันนะคะ และกลิ่นแรกที่เราได้มาก็คือกลิ่นฮารุนะคะ อันนี้ค่ะ จะเป็นกลิ่นของฤดูใบไม้ผลินะคะ ช่วยในการผ่อนคลายและก็มีส่วนผสมของดอกไม้นานาชนิด ไม่ว่าจะเป็นโรสแมรี่ยูคาลิปตัสกลิ่นลาเวนเดอร์นะคะ ที่ช่วยให้เรามีสมาธิแล้วก็ช่วยในการแก้หวัดแก้ภูมิแพ้ รวมถึงช่วยลดอาการปวดจากประจำเดือน หรือปวดหัวไมเกรนจากฮอร์โมนผิดปกติของประจำเดือนด้วยค่ะ อันนี้เป็นกลิ่นฮารุนะคะ และกลิ่นที่ 2 ก็คือกลิ่นนัตสึนะคะ อันนี้ค่ะ กลิ่นฤดูร้อนนะคะ เป็นกลิ่นของผลไม้ตระกูลส้มค่ะ ช่วยให้กระฉับกระเฉงสดชื่นนะคะ ด้วยส่วนผสมของเปปเปอร์มินต์ยูคาลิปตัส และก็เปลือกส้มนะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยให้ปรับอารมณ์ ให้เรามีความรู้สึกสดชื่น กระปรี้กระเปร่า และโดยเฉพาะคนที่มีอาการเมาเรือเมารถง่ายๆ ก็แนะนำให้ใช้สูตรนี้นะคะ เป็นสูตรนัตสึค่ะยังไงก็เป็นสีเหลืองๆอย่างนี้นะคะนัตสึ
ตัวพิมเสนจะเป็นขวดลูกกลิ้งนะคะ ใช้ทาง่ายไม่หกเลอะเทอะ ข้างในจะมีลูกแก้วเอาไว้เขย่าให้กลิ่นหอมสดชื่นนะคะ สามารถใช้ทาได้ทั้งคอ บ่า ไหล่ ใช้ดมนะคะ แก้อาการปวดเมื่อย แก้ไมเกรน แก้หวัดคัดจมูกค่ะ
จบปัญหาไมเกรนภูมิแพ้ด้วยพิมเสนน้ำอโรมา Maro นะคะ ใครสนใจเนี่ยสามารถคลิกที่ Official ด้านขวาตามรูปภาพที่แปะไว้เลยนะคะ เมื่อไม่นานมานี้ก็ออกกลิ่น
กลิ่นโซละนะคะ
เข้าไปติดตามได้นะคะ และพบกันใหม่ในรีวิวครั้งหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย